แล้วก็อร่อยกว่าคะน้าด้วยผม confirm เลยไม่ต้องเคมีอะไรเลยจิ้มไว้เป็นสวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้นี่ผมพามาเก็บ ผักไชยาเนาะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นแต่ผมเด็ดให้ดูอันหนึ่ง นี่ครับ ผักไชยาหรือผักผงชูรสหรือคะน้าแม็กซิโกเนาะมีหลายชื่อมากประโยชน์เยอะมากเรื่องเบาหวานความดันแล้วก็ระบบขับถ่ายเนาะสำหรับใครชอบกินคะน้าเนาะผมอยากให้ลองตัวนี้มากเลย เนี่ยเอาไปผัดเอาแค่ยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยเด็ด ยอดแค่เนี้ย เด็ดมาแค่ยอดเลยผัดได้เลยนะไม่ต้องลอกเพราะว่านี่มันแค่ยอดอย่างเดียวแต่ถ้าใครเก็บแก่ๆเก็บใหญ่ๆอย่างเงี้ย ถ้าเก็บมาอันใหญ่ขนาดเนี้ยเนาะ มันต้องลอกหน่อยเพราะว่าเปลือกมันจะแข็ง แต่ถ้าขนาดเนี้ย ไม่ต้องลอกเลยผัดได้เลย ก็ สำหรับคนชอบกินคะน้านะไอเนี่ย ถ้าเคยได้ลองชิมสักครั้งนะคุณจะลืมคะน้าเลย ไม่ต้องตัดน้ำตาเลยครับเป็นผักที่ผมชอบมากผมปลูกไว้เต็มเลยด้านหลังก็มีเดี๋ยววันนี้ผมพาไปเก็บกันเดี๋ยวมาดูกันเนาะ นี่นะ ใบมันจะเหมือนมะละกอหน่อยนะแต่จริงๆไม่ใช่บางที่เขาเรียกมะละกอกินใบเหมือนกัน เดี๋ยวพาอันนี้เป็นพืชหลักเลยที่มาปลูกช่วงแรกๆเนาะใช้ผัดกินอะไรเงี้ยผมชอบเก็บไปกินที่กรุงเทพผัดผักอร่อยมาก ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆกันก่อนใครโอเคเดี๋ยวผมพาไปเก็บต้นไชยากันคะน้าเม็กซิโกเนาะก็กินดิบไม่ได้นะครับต้องเอาไปผ่านความร้อนก่อนถึงจะสามารถทานได้นี่เดี๋ยว ต้นเขาเดี๋ยวผมพาดูต้นดีกว่า ต้นเขาจะเป็นไม้อย่างนี้ เป็นไม้ทรงพุ่มเนาะ ปลูกง่ายมากครับเนี่ยแค่เอา เดี๋ยวผมหา เอากิ่งสีน้ำตาลอ่ะ อันนี้ผมเพิ่งตัดไปมันเลยไม่ค่อยเห็นกิ่ง เนี่ยหักกิ่งเข้ามาเป็นสีน้ำตาลเนาะเอากิ่งที่เป็นสีน้ำตาลแล้วปักลงดินรดน้ำก็เป็นแล้วครับ ปลูกง่ายด้วยแล้วอร่อยด้วยสำหรับใครเคยกินนะเนาะก็ จะรู้รสชาติดีแล้วก็ปลูกง่ายปลูกทีเดียวไม่ต้องปลูกบ่อยๆเหมือนคะน้าด้วยเดี๋ยววันนี้ จะเก็บไปทำ หมูจุ่มผมปลูกไว้รอบสวนนู่น ด้านหลังนี่ไกลๆนู่นก็คือเอาเป็นรั้วเลย น้ำก็ไม่ต้องรดปลูกก็ปลูกทีเดียว นี่ครับ ยอดอ่อนๆเนาะรดน้ำเนี่ยช่วงหน้าฝนยอดเขาจะอวบมาก อร่อยกรอบ แล้วก็เวลาผัดนี่ไม่ต้องใส่ผงชูรสไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยบางที่เขาเรียกผักผงชูรสครับเพราะว่า ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเอาไปทาน แทน สำหรับผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยใช้ตัวนี้กินช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยแล้วก็ ไม่ต้องตัดน้ำตาลเลยเพราะตัวผักไชยาเนี่ยหวานอยู่แล้ว เนี่ยต้นหนึ่งเก็บได้เป็นนี่เลยอันนี้ยังต้นเล็กนะผมต้นด้านหลังนู่น ตรงพุ่มเริ่มเลย นะครับ เนี่ยเราเอาแต่ยอดอ่อนๆยิ่งเด็ดเขายิ่งแตกครับ นี่ผมตัดทิ้งไปตั้งหลายเที่ยวเขาก็แตกมาใหม่เป็นสองพุ่มโน่นข้างหลัง เดี๋ยวเราไปเก็บไปผัดแล้วก็ ไปทำหมูจุ่มกัน คือใครอยากได้กิ่งพันธุ์บอกได้นะผมส่งให้ได้ พี่ออกค่าส่งเองว่ากันแล้วก็เดี๋ยวผมหัก ตัวกิ่ง ส่งไปรษณีย์ให้ปลูกง่ายครับ ปักก็แตกแล้วนี่พ่อเอามาปักเฉยๆนะ ไม่ต้องเตรียมดินเลยหน้าฝนนี่ยิ่งปักยิ่งปลูกง่าย เห็นที่แรกผมก็ไม่กล้ากินเหมือนกันนะบางคนนึกว่าต้นมันสำปะหลัง แต่พอเราลองกินแล้วเนี่ย เลิกกินคะน้าเลยครับอร่อยกว่าเยอะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เคมีปลูกทิ้งปลูกขว้างเลยเราอยากกินเมื่อไหร่ก็มาเด็ดเอา ปลูกเป็นรั้วยังดีเลย ปลูกง่ายมากสรรพคุณเยอะแล้วก็อร่อยด้วย ยิ่งเด็ดยิ่งแตกครับ เด็ดเบอร์เดี๋ยวเขาแตกเป็นพุ่มไหม แต่ยางเวลาเด็ดก็ระวังหน่อยบางคนแพ้นะแม่ผมแพ้แต่ผมเฉยๆผมไม่แพ้ ใส่ถุงไปเริ่มเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปผัดในปลาไผ่กันเดี๋ยวมาดูแม่ครัวทำดีกว่า นะครับ คือถ้าก้านใหญ่ๆเราก็จะลอกกระเปลือกออกนิดนึงอย่างเงี้ย แค่พอเอาเยื่อข้างนอกออกหน่อยนึง มันก็จะกินง่ายขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นเนาะ เหมือนคะน้าเลยครับที่แกนข้างในมันเป็นใสๆอ่ะ นี่ แล้วก็ล้างน้ำปกติเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้มันยังอ่อนอยู่เนี่ยก็กินได้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราปอกเสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาผัดกันเรา ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ปอกบางส่วนที่มันเหนียว นี่ แล้วก็ทุบกระเทียม วางกระเทียมเข้าไปข้างบนเลย นี่เดี๋ยวแม่ครัวเราปรุง นี่เราก็ใส่แค่รสดีน้ำตาลนี่ไม่ต้องใส่เลยครับเพราะมันหวานอยู่แล้ว แล้วก็
น้ำมัน
น้ำมันหอย ผู้บริหารน้ำมันหอยอยากสนับสนุนช่องเข้ามาได้นะครับซีอิ๊วขาวด้วย นี่แค่นี้เอง ถ้าใครชอบมีรสเผ็ดหน่อยก็ทุบพริกใส่เพิ่มไม่ได้นะแต่นี้ผมไม่กินเผ็ดอ่ะก็เลยนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปตั้งเตากัน วันนี้เราได้เตาไฟฟ้ามาใหม่พอดีเราก็เลย ยกครัวมาไว้ในป่าไผ่กันนี่ให้ดูบรรยากาศในสวนด้วย ทำไม ให้ดูบรรยากาศในสวนด้วย มาทำกับข้าวกันในสวนเลยครับ ก็สะดวกดีนะไม่ต้องก่อไฟด้วยใช้เนี่ยนะ
แกะกล่อง สดๆร้อนๆ
หม้อนี้เขาใช้ผัดได้เลยใช่ไหม
ใช้ผัดได้เลย ต้มผัดแกงทอด
ขอกล่องหน่อย นะครับได้เตาไฟฟ้ามาใหม่พอดีก็เลย ขี้เกียจก่อเตาเอานี้เลยแล้วกัน ก็ เดี๋ยวนะ อ๋อใช้ผัดได้เลยตอนแรกผมนึกว่าจะต้องเปลี่ยนกระทะตัวนี้เพราะเหมือนมันเหมือนหม้อมากกว่าแต่นี่ บอกไว้ข้างกล่องสามารถใช้ผัดทอดต้มตุ๋น ฮอตพอตย่างได้เลย ก็เตาตัวนี้กำลังไฟ 1,300 วัตต์ มีระบบป้องกันความปลอดภัยด้วยตัดไฟอัตโนมัติเวลาเราไม่ได้มี ภาชนะในการทำอาหารวางอยู่ข้างบนเตาเนี่ยเนาะเขาก็จะตัดไฟ แล้วก็ ข้างหน้านี้ทำจากเซรามิก โชว์หน่อย นี่ตัวข้างหน้าเนี่ยตัวหน้าเตาเนี่ยทำจากเซรามิกอย่างดีเลยทำความสะอาดง่ายแล้วก็ มีฟังก์ชันให้ใช้5ฟังก์ชัน แล้วก็ที่สำคัญเลยประหยัดพลังงานด้วยประหยัดพลังงานมากถึง 86% โอเคเดี๋ยวเรามาตั้งเตากัน
อ๋อมี
เสียบปลั๊กเลย แล้วก็ on แล้วที่มาโหมด ไฟ เลือกอัตโนมัติเลยโอเคเราก็ตั้งเตา โหร้อนไวมากอะใส่น้ำมัน
นะ เปิด
เลือกโหมดไฟ นี่อุณหภูมิของโหมดไฟจะอยู่ที่270องศาถ้ามันเบาไปแรงไปเราสามารถเพิ่มลดได้เนาะตัวเองต้องใส่น้ำมัน
อ๋อ
เฮ้ยเริ่มพัด
นี่
มันใหญ่ไป
ไม่ใหญ่
เดี๋ยวตัดก่อน เดี๋ยวมันจะหดไปเรื่อยๆครับ เบาไปเพิ่มหน่อย
ไม่จะไม่ใช่จะเข้าไปที่เลย
หม้อที่แถมมานี่ใช้ทอดใช้ผัดได้หมดนะ มันจะต่างกับผักชนิดอื่นหน่อยนะครับเพราะว่ายิ่งผัดนานยิ่งอร่อยกว่า ไม่เหมือนผัดอย่างอื่นผักอย่างอื่น ผัดนานแล้วเหนียวอันนี้ต้องผัดให้สุกๆเนาะ
หม้อมันก็
หม้อร้อนไวมาก
แต่รวดเร็วทันใจ ความร้อน
นะครับสำหรับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะก็แนะนำเลยรุ่นนี้เตาแม่เหล็กไฟฟ้า AJ รุ่น IN-001B เครื่องครัว AJ ครบครันคุ้มค่า confirm ครับผมใช้ง่ายด้วย เดี๋ยวเรามาชิม
ปิดสุกแล้ว
ผักไชยากันตอนนี้สุกแล้วโอเคครับ ปิดแล้ว ผัดผักไชยา ก็เด็ดกันมาใหม่ๆเมื่อกี้แล้วเนาะแล้วก็มาผัดกันในสวน ผมกินบ่อยแล้วจริงๆอ่ะมันอร่อยดีผมใครอยากหามาปลูกเนี่ย โทรสอบถามที่สวนก็ได้นะเดี๋ยวผมส่งกิ่งมาให้มันปลูกง่ายมากอ่ะจิ้มจิ้มดินก็ขึ้นแล้วแล้วก็อร่อยกว่าคะน้าด้วยผม confirm เลยไม่ต้องเคมีอะไรเลยจิ้มจิ้มไว้เป็นรั้วอยู่หลังบ้านเนี่ย ชิมให้ดูเลย ต้องหันหน้ากล้องมา อ่ะเดี๋ยว ให้แม่ชิมให้ดูเลยดีกว่า
ชอบ อร่อยผักคะน้า
ไม่ต้องปลูกหลายเที่ยวเลยนะปลูกปักทิ้งไว้เป็นรั้วเลยนะข้างหลังสวนแล้วเนี่ยเอามาทำเป็นรั้ว
วัดด้วยเนาะ
กับข้าวมื้อนี้ไม่เสียตังค์เลยเนาะ
น่าจะจังเลย หก
แล้วมันในนี้มันลายหินขัดเข้าไป
อร่อยจริงๆครับผักไชยา ผมว่ามันอร่อยกว่าคะน้าอีกนะบางทีคะน้าเหม็นเขียวแล้วไหมนะ
อันนี้ไม่เหม็น
อันนี้ไม่เหม็นเขียวเลย ก็เด็ดมาเมื่อกี้เลยแล้วก็มาผัด สรรพคุณช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยเนาะสำหรับ ผู้ป่วยเป็นเบาหวานเนี่ยผมก็ซ้อมไว้ <laughs> ดูจากตัวแล้วก็ มีโอกาสอยู่เหมือนกันก็เลยต้องมากินอะไรพวกนี้ก่อน อร่อยจริงๆครับสำหรับใครเคยกินนะผมว่า ติดใจทุกคนอะเอาไปลวกผัดแกงทอด ใส่กับ หมูกระทะก็ได้เอาไปลวกกับหมูกระทะก็อร่อยผมก็เวลาทำหมูกระทะกินที่บ้านเนี่ยก็เอาผักไชยาเนี่ยไม่ค่อยซื้อผักที่อื่นหรอกเปลือง ฟังเสียง ที่สำคัญปลูกง่าย เวลาผมกลับมาสวนเนาะ ผมก็จะเด็ดกลับไปกินที่กรุงเทพ กิน ผัดตอนเช้ากินในรถแล้วก็เผื่อไปถึงตอนเที่ยงด้วยประหยัดตังค์ ครับผมก็แนะนำสำหรับผักไชยาเนาะใครอยากได้ต้นพันธุ์ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาก็ได้เดี๋ยวผมส่งท่อนไปให้ จิ้มจิ้มดินชื้นๆขึ้นหมดครับทำเป็นรั้วได้ กินได้ประโยชน์เยอะแล้วก็ปลูกง่ายไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรเลย ลองดูครับแล้วคุณจะลืมคะน้าไปเลยวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้า AJ ด้วยเป็นผู้สนับสนุนคลิปนี้เนาะผมก็ เพิ่งเคยรีวิวสินค้าพวกนี้ครั้งแรกเลยบอกตรงๆเลยแล้วกันครับเนี่ยเขาให้เตามาใช้ฟรี เตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่น IN001B ใช้ดีครับเครื่องครัว AJ ครบครันคุ้มค่าต้องเครื่องครัว AJ ครับผมวันนี้ลาไปก่อนเนาะสำหรับ พี่ๆน้องๆในเพจไร่คำกวี ถามมาก็ได้เขามีโปรโมชั่น สำหรับยูทูบเบอร์ที่มารีวิวให้กับลูกเพจอยู่เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ เผื่อได้ราคาถูก จริงๆก็ไม่แพงนะ990มั้งถ้าจำไม่ผิด ใช้ดีสะดวกยกไปตรงไหนก็ได้เนี่ยผมก็มาตั้งกล้องถ่ายในป่าไผ่ก็มาทำกันสดๆตรงนี้เลย แล้วก็ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตัวเองด้วยเนาะ วันนี้ก็พักงานสวนบ้างมานั่งชิวๆอยู่ในสวนบ้าง พอดีช่วงนี้หลังน้ำท่วมก็มีงานให้ทำอีกเยอะแต่ก็ช่วงนี้งานประจำก็เยอะอยู่เหมือนกันก็เลย
อุ้ย
วันนี้ขอเบาๆเนาะทำมาหากินในสวนบ้าง โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ